บายดีพี่น้องพะเราสวนกันเด้อเงียบไปนานเห็ดสวนฮาสินั่นเปลี่ยนข้างใหม่ปลูกอันเห็ดยัดหื้อข้างเกา่าเห็ดข้างใหม่เนาะหลังนิก็สิเป็นเครือหมากพักไซหรือว่าหมากมันละอยู่ทํา แค่มันนานพักนี้ครับกระสีปลูกสลีใส่พี่น้องสลีงามๆนี่ปลูกได้ประมาณยังบดเต็มเดือนเพราะว่าฮาก็ปลูกวันจะได้ประมาณเดือนหนึ่งเลยเนาะปูวางไท้เดือนหาเพราะว่าเคยเห็ดข้างใหม่เลย หือ้อข้างเก่าเห็ดข้างใหม่ยังห่านทั้งเทิงยังบนเลวสีเห็ดห่านออกมาทาั้งเทิงเยอะหากกระเลวเตใส่ตะนางขึ้นไปนี่มาแตงแตงกลัวภ่มิในบนแน่ใจว่ามันสิเป็นแตงขาวหรือสิเป็นแตงน้อยนี่แต่ว่าอัน นี่นี่มันสิเป็นแตงหน่อยมันคือสิบโเป็นเคอือคือสิเป็นฟุ่มบอพี่นนองแตงหน่อยแตงขี้ไก่บ้านเฮานะพาเลาะสวนถ่ายคลิปก่อนเด้อ คลิปลองอ่างก่อนไปต้องการเบียเเบ้ยมะเพชดเบี้ยมะเขือไปปลูกมาเอาเด้อพี่น้องมเบี้ยมะเพชดกำลังงามพอดีบง่งงามงามนี่กระสีเป็นเบี้ยดอกไม้เดียวพักวันเสาร์วันทีตยในสีบ่งดอกไม้ก่อนดอกอยังกระโบหูแต่เบิงมันคือเบี้ยพักซี นี่ซื้อดอกเอออันนี้นี่ดอกอันนี้พี่น้องฝนตกใส่มันสีจางเวลาของจริงมันจะเป็นสีเหลืองสีพิ้งดอกอย่างเขาเอิญิฟอร์เนีย a p ปปี้นี่ก็วังมาเอาเด้อ อันเจ้าอยากได้น่ะอีอย่างวะอ่านพักตำนิ้นเบื้องมันเป็นเครือคากระัางอะไรได้นี่น่ะอีสเป็นตะไคร้เครือเขาโฮเทิงไปผูกกระสิเป็นมะเฟษมะเครือเบื้องพายางไว้เบื้องมะเฟษมะเครือก่อนพี่น้องสลีนี่สามซำสี่ซำนี่ต้นมะ หองรว่าหมักแล้วก็แล้วก็เซมด้วยผักบุ้งนี่ใครต้องการเครื่อ้าขโฮอไปกันโควิดมาเอาเดอร์บันคอยงามๆใครต้องการไปปลูกก็มาเอานี่หอมเปย์กำลังงามนี่พักอีหินพี่นอ้องเบ่งเบ่งเบลูกขี่คันคากเต็มอยู่กับทางพักอีหิน ทางคานี่สวนมะเขือมะเพชรมะเขือผ้ายางลอยวเบิงบ่งเนี่ยคุณเดียวจากกวงมันจะมาเมือ่อใดกวงมาทุกมือทุกมือกินมะเพ็ดต้นมะเพชรคอยมือใดปุ๊บต้นมะเพช,ชรมะเขือนี่มะเพชรกำลัง กำลังเริ่มตราิว่าเด็ดยอดมัน,มนกำลังแตกเลยพี่น้องเนี่ยกรสิออกเป็นฟุ่มเลยท้าาเด็ดยอดมันเบิง่งปกติดอกผักเทียมนี่มันสีเป็นเป็นใ่อันนี้มันเป็นคือยงดอกผักบัวมันคอยปลูกผักบัวใส่เงากระเทียมแต่มันสอดดอกมันออกมาเลยเป็นแบบนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเบีย้ยอันกระเทียมที่บดได้ปลูกใกล้พักบัวมันสิต่างกันเลยพี่น้องจึังหน่อยอันนั่นดอกอันสั้นกระสิขึ้นมาอยู่น้ำมันประตูนี่ขึ้นน้ำขอบประตูนี่พี่น้อง ผายากมาันจุดอันเซ็กอินถ่ายหูเดินนี่เ้อเห็ดหัวอย่างงามตอนนี้อันดอกอันสั้นยังบุกข,ขืนเดียวดอกอันสั้นขึ้นมากะสีงามแดดส่องสวยามมือแรงไผอยยางมาเป็นจุดถ่ายหูก,กระได้ีด้พี่น้องนี่ทั่วพุมมันกระสีงามอะไรได้พี่น้องเป็นดอกแล้ว มันพาขับไปทั้งในนี่ทั่วฟุม่มหกอาทิตย์ก็เริ่มออกดอกเมนเทสค่อยนับเนี่ยเด้อันเบี้ยดอกอันสันกำลังเริ่มงามแนละ้วจังน่อยก็สิขึ้นน้ำ หัวเนี่ยแล้วก็ขึ้นน้ำมันประตูเนี่ยอย่างงามวาดภาพไว้ลวงนะมะเขือเขือยับมากเลยเด้อแขกมะเขือเขือเอื้อยนะนี่นาทีมันจับไวกว่านี้แต่ว่ามันอยู่โฮมปีในปูกอยู่ในโฮมปูกอยู่นอกบ่ได้กวงมาก ต้องได้เอาคามาในหัวนี่เอาคามาในหัวมันห่มมุนนะ่ะต้นไม้เฮือนในเบอร์ก็เลยจับมากซามากแตงก็เริ่มออกดอกแล้วพี่น้องมึงมากแตงข่อยขึ้นสิสุดข้างละเห็ดห่านใช่ทั้งเพิงนี่แหละสิเห็ดเป็นห่านแบบนี้แหละอยู่อันข้างมากทัวกับอันนนั้ข้างอันหมากพักไซแต่ว่าเห็ดยังหมดแล้ว เห็นวันสุกเสาร์อาทิตย์สะพันห้อนโพธิอาทิตนี้สมบูรณ์ห่อนฝนตกเหตุเหตุได้อีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยชีวิตกเษตกษตรตะกอนว่าสิหกสิบนาทีนะเบิ้งเบิ่งสิบ้าเบิ่งพักเสียนปีนี้เขาสิได้กินสมพักเสียนในนอนพี่น้องนี่พักเสียนบ้านเฮาได้นี่นะ นี่พี่น้องงามบอคร่วฟุ่มค่อยจิมีอ้อมสุดลงพูเดอ้อใครต้องการมักทัวภูมไปกินได้กินไว้แล้วนี่เดือนเจ็ดก็ได้กินแลยเบึ่งดอกเรื่องสิบานนะ่ะจองไว้เดอ้อใครชื้อมักทัวโซยนี่นี่ อันนาทีมันสีออกมาแบบนี้นี่ดอกกระเทียมเนี่ยบัดยูทึงค่ะมันออกเป็นคือจังดอกพักบัวเลยพี่น้องนาทีมันสิเป็นเม็ดแบบนี้เลยดอกกระเทียมโบ้เล็บกระดำโยกขี้ดินแล้วก็ดำมาแต่ของงานพอ่อมันนั้นเห็ดอิ่งสีดำเมื่อนี่มันก็นเลยมึกสีดำมันก็นเลย เขาเล็บนี่กิจเป็นข้างทั่วเรือพี่น้องข้างทั่วเขือขึ้นมาเครื่องข้างแล้วเด็ดยอดมันเห้นมันแตกเพราะว่าจฮะบ้เด็ดยอดมันมันสี่ขื้นสองอันเกลเดลเกลเดวนี่เทาเด็ดหลังมากะเด็ดไดอาทิตย์หนึง่บงบ่งออกมาม,ามา่ประมาณชืบนหนึง่งแล้วมันก็สิแตกออกมาแต่ละขอใบ แตงยอดออกมาแต่ละข้อใบภาพเบิ่งภายเอกก่อนอย่านางพี่น้องปีนี้อย่านางงามงามปีกายบุไดเอาขึ้นต้นไม้แหละมันมองงามปีในเบื้องเอามาขึ้นต้นไม้มันมักขึ้นต้นไม้เลยก็ต้นไม้ตายปีกายเขาเอาขึ้นต้นไม้ต้นมงยมตายมันมองงามปีนี้เอามาขึ้นต้นมักโพสแมนมาสัน ดีแต่ยัียมอตัดถิ่มต้นมาโครสมนมันกลายเป็นมาโครสมนป่าขก็กเลยว่าวจงไวเอาอยานางขึ้นก้นนาวสันหนึ่งงามคักพี่นอ้อยงยานางบ้านเฮาดเดินเองเด้อเขียวใบยังนอนอยู่เลยเขียวเขียวนี่บงหนึ่งไล่ไลยวน เฟสอันนูคิเช่นแล้วมันภาพบดแจ้งแล้วพี่น้องอันแต่เขาก็เอาอันตั้งกล้องทั้งขวงแล้วภาพมันบบเต็มจออันมมอนี้เลยมาอาร์ตคลิปเอาพาไปเราเบึงดอกไม้ปีนี้ดอกดาเวเฮืองออกงามนี่ต้องได้เห็ดหัวเซนประตูทำไมือได้ค่อยลืมอัดประตูนี่ไหมพี่น้องเลย ญาติกวงเขาจัดการต้องได้อัดตูทุกมือนี่สวนหมักถั่วนี่ก็สิเป็นข้างหมักบูอัพเด็ดยอดมันสองอาทิตย์ที่แล้วแล้วบึงมันแตกยอดใหม่พี่น้องบึงข้างค่อยเห็ดเองตามภาษา สีมือสีมือล้วนๆกะสีมีสลีนี่สองรุ่นเพราะว่ารุ่นก็จริงปลูกรุ่นเดียวแหละบร่ลานเห็นอันตากแหงไว้อยู่หลังบ้านมันเอามาลักปลูกให้ก่อนไปตางหลัดกันเลยได้เป็นสองรุ่น ปีนี้ดอกดาวเฮืองบานเอกล้วยดอกดาวเฮืองไข่บานเลยเดอ้อปีนี้ครับบุเดก้ามันอันโหยในมันไวมันขึ้นเองฮรับบุเบดบงมันมากนเกลยออกดอกไว้พี่น้องนักก็ซิเป็นอันต้นดอกสซยเฮิร์นบ้านเฮาเบิดเดือนน้ก็ซิมีดอกไม้บูซาบ่ตรงได้ซื้อตลาดแล้วพี่น้องเก็บบูซาได้ทุกมือนี่ สวนดอกไม้งามอยู่เดียวพี่น้องดอกพักซีในทั้งกล้องค่ะก็สิเป็นต้นดอกดาวเฮือง,งถ้าก,กู้ไนพักซีแล้วก็สิกลายเป็นดอกดาวเฮือง,งนั่นนะเวใครต้องการนั่นดอกดาวเฮือง,งไปปลูกมาเด้อนี่แต่ว่ามันใหญ่เกินบงอลไรลลยนี่มันจอดอกบ่บละ นี่สิบประมาณนี่นี่กับต้นขี้หูเบิง่งฟักซีขนาดว่าจงไว้หน่อยอะไได้ี่ฟักซีนะพี่น้องต้นเดียวนี่มันก็แตกออกเป็นซิบพวงหรือเป็นซิบพัวเนี่กนนยก็ล่งเป็นเม็ดน้อยๆล่างเป็นเม็ดอ่อนลุ่มต้นนั่นขี้หูเบละ่ะ พามาเบิ่งดอกไม้ถ้ากระสอนไอ้บรรลัเบิ่งหันอันดอกอันที่เจ้าปัน่นเอาน้ำข่อยย่างอยู่โบกระสอนของข่อยงามเริ่มงามอลไรได้หนินี่นสิประมาณนี่กายสิบนาทีแล้วพี่นอ้องสิงให้เบิ่งแบบรวดรวดเลยนี่อันนี้กำลังกำลังตุ่มดอกกำลังจีดอก ตอนนี้ดอกเริ่มมันใกล้สิบบานเลยเนี่เห็นบ่าพีนา่น้องดอกสีชมพูกแกวสีม่วงกำลังตงุ่มดอกทุกยอดเลยแต่ว่าต้นใหญ่นี่ยังบเห็นกี่ดอกเถอใกล้เลยแหละจังน่อยกับจีดอกคือกันนี่ นี่คือเป็ดต้นไม้นาะบ้านที่หอยอ้นต้นเอ็นเต้นนี่แมนนละมาหอยอยันเหงามันเตือยเห็นมันเป็นฟุ้มเด้อพี่น้องแบบว่าเสียดายบุญอยากตัดงามันนะ่าคันจิตตัดงามกเขาไปเบิ่งอยู่ที่เขาตอนเนี่มันเป็นฟุ้มนะก็ได้แต่นนี่สูตรคอยเองเด้อเห็ดใหงามันเตืย มันก็เป็นฟูมงานได้มันเนี่ยนะงานมันงานมันเตยอ,ออกวันนี้เวลาน,นปรงยอดออกมาน้างานเนี่ยมันก็สิแตกขึ้นมามนก็สิสีไปเป็นฟูมได้คือกันต้นนี้นี่ออกดอกเลยนี่นี่ก็จะเป็นดอกไม้นาะบ้านพี่น้องกาลังเริ่มตุ่มดอกจีดอกสองต้นนี้มันบูถึกแดดไลย ได้ย่ายออกไปใส่แดดคือกันมันสิยงามไว้สิประมาณนี้คลิปนี้ยาวคนละโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ว้าเท่าน,นี้พาเลส่สวนส้มสวนยามแรงซิวๆนี่หางเกละเคอันนี้ก็สิเป็นต้นเตย เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่นงจังหน่อยกะสีมาอัปเดตให้เบิ่งทุกอาทิตย์เนาะแต่ละอาทิตย์พักใหญ่ไว้ไว้ได้อนิอีกอื่นมนคือฝนตกใส่นี่ก็แห้งงามไว้ใหญ่ไว้พักเอาเวลามันถึกน้าฝนมันจะง,งามกวัวเขาทหดน้าเขาหดน้าลายมันก็จะน้าค้ง,งก็นเสีบางงามแต่ว่ากันถึงน้าฝนถือลายก็บเป็นอย่างดอกมะลิอัน ไปตู้เอาหายไปกายต้นน้อยๆอันนี้ก็ยังน้อยอยู่แหละพิงวิ่งแต่ว่าออกดอกแลนี่นะขอ,อยกได้มาแต่ดูแลดอกมะลิอันซ่อนดอกใหญ่ๆ,ๆนี่นะซอกอยู่พอดีไปตู้เราหายตน้นตุกคอนเสียเนาะแล้วก็ปันมรดกหายได้พักอีหฮมต้นหนึ่งแล้วก็ดอกมะลิสองต้นแล้วก็กำลังติด มกขยอดย่านมันตายตอนนัเข่าในเฮือนแม่บมตายเสยพี่น้องโอเคคลิปนี้แกมาลากันด้วยดอกมะลิกำลังตูมสวยๆเนาะพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใหห้น่อยเด้อพี่น้องโอเคบ๊ายบายจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้า